ทำเอาแฟนคลับหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ หลังจากพิธีกรและนักแสดงชื่อดังหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ ได้หายหน้าหายตาไปจากงานพิธีกรบนหน้าจอทีวี ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดเผยอัปเดตอาการป่วยของตนเองค่ะ ในรายการข่าวใส่ไข่ผ่านทางโทรศัพท์ว่า ป่วยเหมือนหินปูนในหูมันกระเทาะออกมานิดนึง มันก็เลยโคลงเคงไปมาเหมือนอยู่บนเรือ ก็มีอาการเวียนหัว ตอนไปอ่านข่าวตอนกลางวันก็อัดยาไป จริงๆเป็นมาได้สิบวันแล้วแต่ทนมาตลอด เลยขอทางรายการว่าขอหยุดสักแป๊บนึงก่อนเพราะไม่ไหวจริงๆ อาการไม่ถึงกับบ้านหมุน แต่โคลงเคงเหมือนอยู่บนเรือทรงตัวแล้วงงๆแล้วก็อาเจียน อาการตอนนี้ยังไม่ดีขึ้น ยังเป็นอยู่ครับ ขอขอบคุณที่เป็นห่วงครับ ไม่ได้หายไปไหนแต่ป่วยไปหาหมอ ไปทำกายภาพบ้างอะไรบ้าง เพราะยังมีอาการอยู่ ขอพักแป๊บหนึ่งและอาจจะกลับไปทำงานในช่วงอาทิตย์หน้า งานนี้แฟนคลับต่างส่งกำลังใจและความห่วงใยให้หายป่วยกันเป็นจำนวนมากค่ะ